สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวลัคนาราศีพิจิก จุดปรากฏการณ์ปูรณมีเพ็ญหรือจุดจันเพ็ญนะคะ เกิดขึ้นมาในวันที่ ห้า พฤศจิกายน จะมีผลกับคุณ สาม วัน เจ็ด วัน สิบห้า วัน หนึ่ง เดือนได้ของชาวพิจิก ชาวพิจิกเนี่ยนะคะ ดาวจันทร์มาสถิตภพอรินะคะ เรื่องราวต่างๆนานาก็จะน่าจะไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของอาชีพการงานด้วยอาจเรื่องของการเงิน เรื่องของบ้าน เรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ เรื่องของสุขภาพร่างกาย นะคะ โอกาสใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้น ใครที่รองานใหม่ก็จะมีโอกาสได้ข่าวดี ถ้าสำหรับใครที่รองานใหม่ ดาวจันทร์สถิตภพอริหมายถึงปัญหาอุปสรรคอะไรเก่าๆ มันน่าจะเริ่มคลี่คลาย เริ่มเบาบาง ใครที่ทำงานที่ไปเกี่ยวข้องกับทางไกลต่างประเทศ ธุรกิจนำเข้าส่งออกนะคะ รวมไปจนถึง พวกงานสื่อโซเชียลอะไรต่างๆนานานะคะ ช่วงนี้ก็น่าจะมีอะไรที่ว่าก่อนหน้านี้อาจจะมีอุปสรรคอะไรบ้างนะคะ มันก็อาจจะมีในในเรื่องของการได้รับความคืบหน้า ใครทำงานเป็นจ็อบจ็อบและเป็นครั้งครั้งใครที่รับงานนะโดยเฉพาะคนทำธุรกิจก็อาจจะมีการ เอ่อเร่งปิดงานเก่า เพื่อเปิด โอกาสโปรเจกต์ใหม่ๆที่เข้ามาหรือกำลังจะได้เริ่มโปรเจกต์อะไรใหม่ๆได้เช่นกัน งานที่ไปเกี่ยวข้องกับสุขภาพร่างกายนะคะ ก็ยิ่งส่งผลดีด้วยบางท่านงานที่ไปเกี่ยวข้องกับตัวกลางตัวแทนการขาย งานเซลล์ทุกประเภท การตลาดทุกประเภท ผลประโยชน์ก็น่าจะเริ่มมีโอกาสอะไรที่ดีด้วยของคุณเอง ส่วนบางท่านและส่วนบางท่านช่วงนี้ก็ต้องมีการจัดการบริหารในเรื่องของเวลาการทำงานบ้างนะ ช่วงนี้ แล้วก็ในเรื่องของการเงิน การเงินค่ะ หลายท่าน จะมีการจัดการระบบการเงิน สะสางในเรื่องของการเงินรวมไปถึงการเคลียร์นะ การเคลียร์ในเรื่องของ เอ่อภาระหนี้สิน ได้ รวมไปจนถึงบางทีอาจจะมีโอกาสได้ได้อยากจะมีบ้านมีรถก็ได้นะคะ บางท่านก็จะได้บ้านได้รถ หรืออาจจะเป็นการไปยื่นสินเชื่อ ในเรื่องของการเงิน การเงินการทองรายได้ก็ต้องดีขึ้นนะคะ ของชาวพิจิกเองเนี่ย นะคะ ส่วนบางเคสเนี่ยจะมีในเรื่องของเงินทางไกล เงินต่างถิ่นแดนไกลนะคะ รวมเงินเก่าๆด้วยเช่นกัน เงินที่คุณลงทุนอะไรเอาไว้ ค่าใช้จ่ายก็จะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของที่ทำกิน การปรับปรุงที่ทำกิน หรือการที่คุณจะต้องไปเซ็นสัญญาในเรื่องของที่ทำกินแหล่งทำกินได้เหมือนกันนะคะ ส่วนปัญหาทางการเงินบางทีก็อาจจะหมายถึง ยกตัวอย่างบางท่านอาจจะมีในเรื่องของการอยากจะยื่นสินเชื่อร่วม ร่วมกันกับเครือญาติคนใกล้ตัว แต่บางท่านก็ระวังมีปัญหาผลประโยชน์กับผู้ใหญ่ ในบ้านด้วยเหมือนกัน และการขัดแย้งได้เหมือนกัน สุขภาพก็จะเป็นไปเกี่ยวข้องกับเครือญาติคนในบ้านนะคะ สุขภาพร่างกาย ส่วนบางท่านช่วงนี้อาจจะต้องมีเหตุการณ์ไกลบ้าน นะ การเดินทางแบบปุบปับได้เหมือนกันนะคะ ในช่วงนี้ด้วย หรือบางท่านจะได้ย้ายบ้านบางท่านตัดสินใจย้ายบ้านย้ายที่ทำกินย้ายที่อยู่อาศัยนะคะส่วนสำหรับความรักค่ะคู่รักครอบครัวช่วงนี้จะมีการจัดการระบบภาระหนี้สินสินทรัพย์ต่างๆนานาหรือจะมีเหตุในเรื่องของการรักษาสุขภาพร่างกายนะคะตรงนี้อาจจะเป็นใครก็ได้อาจจะเป็นคู่หรืออาจจะเป็นคุณหรืออาจจะเป็นคนในบ้าน รวมไปจนถึงระวังการขัดแย้งกับคนใกล้ตัวด้วย การวางแผนการเงินภายในบ้านก็ได้นะคะการวางแผนการเงินการจัดการธุรกรรมการเงินรวมไปจนถึงการบริหารเวลาภายในบ้านได้หมดนะคะช่วงนี้ส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรักการปกปิดการปิดบังการซ่อนเร้นมันจะถูกเปิดเผยขึ้นมา คนโสดใครที่มีคนเข้ามาคุยกันแล้วก็อาจจะหมายถึงการเปิดตัวกับรักใหม่ได้เหมือนกันชาวโสดนะคะตรงนี้ หรืออารมณ์ประมาณว่าคุณอาจจะได้พบใครบางคนก็ได้แต่ยังเป็นความรักที่ไม่ชัดเจนมากนัก หรือคนที่คนไกลได้นะคะคนไกลก็ได้เพราะบางท่านก็จะมีแนวโน้มงานที่ไปเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นแดนไกลเหมือนกันหรือบางท่านก็มีแนวโน้มการเดินทางได้เหมือนกันนะคะตรงนี้อ่ะทีนี้เรามาดูกันนะ ชาวพิจิกค่ะช่วงจังหวะ จุดจันเพญตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าปูรณมีเพ็ญค่ะวันขอพรพระจันทร์นะคะของคุณเอ อ่าขอแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องคือเรื่องของสุขภาพนะคะใครที่จะเปลี่ยนแพทย์เปลี่ยนหมออ่ะเปลี่ยนได้เปลี่ยนแพทย์ทางเลือกได้เปลี่ยนการรักษาได้นะคะตรงนี้ด้วย อ่าทีนี้เรามาดูกันค่ะ จะเป็นยังไงบ้างชาวพิจิกขอให้ทุกท่านสุขสมหวังสมดังใจปัญหาอย่างน้อยๆเรื่องของงานมันน่าจะคลี่คลายนะในเรื่องของงานชาวพิจิกจะมีเกณฑ์เดินทางไกลหรืองานของคุณคุณมีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆใครทำงานเป็นจ็อบเป็นครั้งครั้งก็หมายถึงคุณได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ละนะคะตรงนี้ อ่ามีงานใหม่เข้ามาป้อนละใครที่รอคอยงานอยู่ก็จะได้ข่าวดีจากงานจากผู้ใหญ่จากคนใกล้ตัวนะคะตรงนี้ด้วย พ่อค้าแม่ขายนักค้านักขายนะนะคะต่างๆช่วงนี้วาจาเจรจาก็นำพาการเงินใครอยากจะเปิดร้านเล็กๆของคุณบางทีคุณอาจจะอยากจะเปิดร้านเล็กๆหรือทำธุรกิจอะไรเล็กๆของคุณก็มีโอกาสรวมไปจนถึงธุรกิจบางทีอาจจะหมายถึงธุรกิจที่ไปเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวงานที่ไปเกี่ยวข้องการท่องเที่ยวหรืออยากจะทำบ้านให้คนเช่าอะไรแบบนั้นก็มีส่วนด้วยนะคะนั่นคือธุรกิจ ส่วน ใครที่ รอคอยข่าวดี บางท่านอาจจะเหมือนกับว่าบางท่านนะคะมองไปในมุมกลับว่าบางทีคุณก็อาจจะมีโชคกับผู้ใหญ่ในบ้านเหมือนกัน หรือบางท่านอาจจะมีในเรื่องของอะไรที่มันไปเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ร่วมกันหรืออาจจะแบบว่า เอ่อ เรียกว่า ยื่นสินเชื่ออะไรร่วมกันอย่างนั้นก็ได้นะคะแต่บางท่านก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องของบ้านใครทำธุรกิจอสังหามีบ้านมีคอนโดมีอะไรให้เช่าก็จะมีแนวโน้มที่ดีด้วยนะคะตรงนี้นะ ส่วนในบางเคสก็อาจจะหมายถึงการได้ที่ทำกินการปรับขยายแหล่งทำกินได้เหมือนกันเงินจะไปกับเงินจะจะไปกับที่ทำกินอะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะไปเช่าไปอะไรอย่างนั้นก็ว่ากัน ส่วนบางเคสก็โชคดีตรงที่ว่าคุณอาจจะได้ทำอะไรร่วมกันกับเครือญาติอันนั้นคือความโชคดีของคุณเองการทำอะไรร่วมกันกับเครือญาติแต่ก็ระวังมีปัญหาขัดแย้งกันไว้บ้างล่ะในเรื่องผลประโยชน์ นะคะส่วนสำหรับชาวพิจิก ใครจะตัดสินใจจะอะไรใหม่ๆก็น่าจะมีโอกาสได้ตัดสินใจการได้ทดลองงานใหม่การอยากจะทำอะไรใหม่ๆในชีวิต นะโดยเฉพาะคนที่รองานใหม่ตรงนี้นี่แหละนะคะส่วน ความรู้ความสามารถช่วงนี้จะทำอะไรนะคะโอกาสมันมาอยู่แล้วถ้าเป็นความรู้ความสามารถงานอาชีพเฉพาะทางด้วยอาชีพที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถเฉพาะตัวเฉพาะทางอย่างเงี้ย นะคะก็น่าจะมีโอกาสที่ดีมากๆใครจะไปไกลมีโอกาสได้ไปไกลนั้นชี้แจงไปแล้วโชคเหรอ ช่วงนี้โชคน่าจะเป็นการได้บ้านได้รถใหม่ไหม ฮะหรือโชคจากต่างถิ่นแดนไกลก็ได้ค่ะ นะคะแต่ก็ระวังนิดนึงนะปัญหากับเครือญาติปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะ ตรงนี้ได้เหมือนกันหรือแม้แต่กระทั่งว่าปัญหากับใครก็ได้ที่เป็นคนใกล้ตัวคุณ นะคะตรงนี้ด้วยการหรือคุณอาจจะมีโอกาสในเรื่องของการจัดการภาระหนี้เก่าล่ะ อันนั้นก็ส่วนหนึ่งหรือคุณจะไป ทำตัวเองเป็นหนี้ล่ะก็ได้ นะคะ อารมณ์ประมาณนั้นได้ ช่วงนี้คู่รักครอบครัวคู่รักครอบครัวอาจจะมีแนวโน้มได้เดินทางร่วมกัน นะคะหรือจะมามีโอกาสมีโชคได้ไหมมีโอกาสมีโชคก็ได้ นะกำลังจะมีข่าวดีกับคู่ก็ได้ค่ะคู่อาจจะส่งเสริมคุณในเรื่องของการอยากจะเริ่มอยากจะลุยอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ส่วนสำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ความสัมพันธ์ที่ เอ่อเรียกว่า ห่างเหิน ปกปิดปิดบังซ่อนเร้นอาจจะเป็นคุณนะอาจจะเป็นคุณเองก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคุณที่คุณอยากจะลองคุยลองคบลองคุยกับคนอื่นระวังนิดนึงด้วยก็แล้วกันถ้าเป็นคุณหรือต่อให้เป็นเขาก็ตามคุณจะรู้สึกว่าคนที่ คนที่คุณคาดหวัง เขายังไม่พร้อมให้ความชัดเจนก็อาจจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงได้เหมือนกันจุดสิ้นสุดและก็การเปลี่ยนแปลง เพื่อโอกาสอะไรใหม่ๆของคุณหรือคุณอาจจะต้องมีเกณฑ์การตัดสินใจเพื่อไกลกันก็ได้ส่วนสำหรับชาวโสดชาวโสดใครบางท่านมีคนเข้ามาคุยค่ะ แต่อาจจะเป็นการคุยที่ยังไม่ชัดเจนหรือเปล่าอันนั้นก็ส่วนหนึ่ง นะคะนั้นก็ส่วนหนึ่งด้วย ส่วนสำหรับย้อนกลับมาคู่รักครอบครัวระวังสุขภาพร่างกายของคู่ด้วยนะ นะคะคู่รักครอบครัวน่ะ สำหรับทีนี้เรามาดูกันชาวพิจิกค่ะนะคะในเรื่องของงานถ้าเป็นในเรื่องของงานเนี่ยจะมองว่าปัญหาอะไรที่มันเคยมีมาหรือใครคาดหวังงานอยู่ใครที่แบบว่า เออกำลังจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ก่อนหน้านี้อาจจะติดขัดติดอุปสรรคติดอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้โอกาสมันมานะคะในเรื่องของการงาน ส่วนบางเคสจะมีการตัดสินใจเลยเปลี่ยนแปลงบางท่านเปลี่ยนอาชีพด้วยบางท่านเปลี่ยนสายการทำงาน นะคะแล้วก็บางท่านก็โชคดีด้วยบางท่านก็โชคดีมีโอกาสได้รับจ็อบอะไรใหม่ๆมีผู้ใหญ่ส่งเสริม มาดูกันนะ ชาวพิจิกในเรื่องของการงานจุดสิ้นสุดอะไรเก่าๆเพื่อโอกาสอะไรใหม่ๆมันกำลังจะเริ่มต้น นะคะของคุณเองอะ งาน มีการเปลี่ยนแปลง โอกาสอะไรใหม่ๆกำลังจะเข้ามามันหมายถึงการสิ้นสุดกับปัญหาเก่าๆโดยเฉพาะใครที่คาดหวังงานอยู่ก็หมายถึงการสิ้นสุดปัญหาแล้วคุณต้องได้ข่าวดีในเรื่องงานแล้ว นะคะส่วนใครที่ทำงานที่ไปเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นแดนไกล <coughs> ความสำเร็จ ความก้าวหน้า ความมั่นคง ก็กลับมาเกิดขึ้นนะก่อนหน้านี้มันอาจจะติดขัดติดอุปสรรคนิ่งๆสนิทนะคะตกลงเจรจาอ่ะทำไมมันนิ่งๆสนิทอะไรอย่างนั้นก็จะมีโอกาสโดยเฉพาะคนทำธุรกิจต่างถิ่นแดนไกลใครที่จะตัดสินใจไปไกลบ้านไกลเมืองจะมีโอกาสได้ไปไกลบ้านไกลเมืองได้งานทางทางไกลด้วย นะคะบางท่านอยากจะไปทำงานที่ตัวเองชอบจริงๆงานใจรักจริงๆอยากจะไปไกลอะไรอย่างนั้นน่ะก็น่าจะมีโอกาสได้ไปไกล ส่วนธุรกิจกิจการ นักค้านักขายช่วงนี้ก็จะกลับมาที่ดีขึ้นนักค้านักขายนะจะกลับมาดีขึ้นค่ะมีลูกค้าเข้ามาเอื้อประโยชน์คุณนะคะในเรื่องของธุรกิจกิจการการค้าการขายของคุณเองนั่นแหละ งานในองค์กร งานในองค์กรเนี่ย หลายท่านเลย ใครที่ทำงานในองค์กร บางทีก็อาจจะคาดหวังนะเมื่อไหร่เขาระดับหัวหน้าเราจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงสักทีหนึ่งบางท่าน นะคะบางท่านก็คาดหวังแบบนี้แล้วก็บางท่านก็จะมีปัญหากับผู้ใหญ่ด้วยงานในองค์กรเนี่ย นะการขัดแย้ง นะบางทีก็อยากจะต้องการเปลี่ยนแปลงระดับหัวหน้าก็ได้หรืออยู่ดีมีความกดดันกับหัวหน้าที่แบบว่าจะต้องรีบเร่งสะสางงานเก่าก็ได้นะคะของคุณเองส่วนบางเคสเนี่ย ก็เหมือนกับว่า จะมีการปรับระบบภายในอะไรหรือเปล่าอันนั้นส่วนหนึ่งนะคะอาจจะมีการปรับระบบปรับหน่วยงานใครที่ต้องการแหล่งทำกินใหม่จะมีโอกาสได้แหล่งทำกินใหม่รวมไปจนถึงงานที่ไปเกี่ยวข้องกับอสังหา นะคะอันนี้จะส่งผลดีด้วยงานปรับงานแก้งานไขก็ได้งานอสังหาอันนี้จะส่งผลดีกับคุณ นะคะแต่บางทีก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องไปเกี่ยวข้องกับพวกลูกน้องบริวารได้เหมือนกัน นะปัญหาลูกน้องบริวาร โอเคคู่หุ้นส่วน คู่หุ้นส่วน ก็ บางท่านก็อาจจะมีปัญหากับคู่หุ้นส่วนด้วยนะ แต่ถ้าปัญหาตรงนี้มันน่าจะเป็นปัญหาผลประโยชน์หรือเปล่า อันนั้นก็ส่วนหนึ่ง แล้วก็ช่วงนี้ค่ะ บางทีก็อาจจะหมายถึงการได้ใครเก่าๆ คนเก่าๆ เพื่อนเก่าๆ connection เก่าๆ รวมไปจนถึงเอ่อลูกน้องเก่าๆ นะ บางทีก็อาจจะหมายถึงการได้มา มาส่งเสริม แต่ต้องบอกก่อนนะคะ ในเรื่องของงานมันมีอีกหนึ่งเรื่องก็คือบางท่านได้งานเข้ามาแต่งานยังไม่ถูกใจนะ บางท่านเลือกงานนะคะ มีงานเข้ามาก็จริงแต่งานไม่ถูกใจ ขอเลือกงาน ขอมีงานทางเลือกหรือได้ตัดสินใจเลือก นะคะ ในช่วงนี้ อ่ะทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงิน แต่สิ่งสำคัญของชาวพิจิกกำลังจะเกิดจุดเปลี่ยน แต่จุดเปลี่ยนของคุณเนี่ยมันน่าจะเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงจริงๆ เปลี่ยนแปลงทั้งระบบการทำงาน เปลี่ยนแปลงทั้งระบบที่อยู่อาศัยก็มีบางท่านนะคะบางท่าน แล้วก็บางท่านก็เปลี่ยนคู่หุ้นส่วน แต่บางท่านก็โชคดีค่ะ ได้คู่หุ้นส่วนใหม่เข้ามา ได้คู่หุ้นส่วนส่งเสริม นะคะทีมงานใหม่หุ้นส่วนใหม่อะไรอย่างเงี้ยหรือการทำงานเป็นทีมอะไรอย่างนั้นก็ได้ หรือจะมีใครสักคนเป็นแบ็คให้กับคุณ อยู่เบื้องหลังของคุณได้ ผู้ใหญ่ได้นะคะ โอเค ในเรื่องของการเงิน ใครจะจัดการภาระหนี้สิน ก็มีโอกาสนะ รวมไปจนถึงใครรอคอยเงินอะไรอยู่ ก็น่าจะมีโอกาสเงินจากการที่คุณรอคอย เงินที่มันไปติดอุปสรรคอะไรต่างๆนะคะ ตรงนี้ด้วย แล้วก็ช่วงนี้ชาวพิจิกอาจจะหมายถึงช่วงนี้ขมักเขม้นเลย เพื่อที่คุณจะมีโอกาสได้รวบรวมเงินของคุณ เพราะบางท่านมีความฝันมีความหวังกับตัวเองนะคะ อยากจะมีบ้าน อยากจะมีรถได้ทั้งนั้นนะคะ ตรงนี้ หรือช่วงนี้ พ่อค้าแม่ขายนักค้านักขายอ่าช่วงนี้ก็ยังมีเงินเข้ามาหมุนเวียน รายจ่ายอาจจะมีนะคะ อันนั้นชี้แจงไปแล้วรายจ่าย รายจ่ายกับการปิดหนี้ปิดหนี้สินหนี้เครดิต หรือตรงนี้ก็อาจจะหมายถึงคุณจะสร้างหนี้ก็ได้ คุณอาจจะไปยื่นสินเชื่อได้นะคะ ถ้าคุณจะเอาบ้านเนี่ยมีในเรื่องการยื่นสินเชื่อค่ะ นะมีในเรื่องการยื่นสินเชื่อทั้งบ้านทั้งรถ นะคะ ส่วนชาวพิจิกถ้าใครที่เป็นผู้ใหญ่ก็อาจจะแบบว่าค่าใช้จ่ายกับบริวาร เครือญาติคนใกล้ตัว แล้วก็บางท่าน บางทีก็อาจจะมีอะไรที่ขัดใจกับเครือญาติได้ด้วย เพราะบางท่านก็อยากจะเปลี่ยนถิ่นฐานเปลี่ยนที่อยู่อาศัยก็มีนะคะ ตรงนี้ การ การเขาเรียกว่าในบางเคส จะมีในเรื่องของธุรกิจที่ไปเกี่ยวข้องอสังหา นั่นคือบางท่าน นะคะ ส่วนบางเคสเนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายการปรับปรุงบ้านการต่อเติมบ้านการเปลี่ยนบ้านการเปลี่ยนรถ นะคะ ตรงนี้ด้วยนะ ค่าใช้จ่ายสุขภาพร่างกาย ถ้าไม่ใช่คุณคือคนใกล้ตัวเลยแหละนะคะค่าใช้จ่ายสุขภาพร่างกาย ส่วนบางท่านเนี่ย อืม จะมองว่าก็น่าจะมีค่าใช้จ่ายเงินก้อนด้วยนะสองมุมมองอีกหนึ่งมุมมองคุณจะได้เงินก้อน นะคุณจะได้เงินก้อนเงินอะไรบางอย่างก็ได้เงินจากอุปสรรคเงินจากปัญหาหรืออาชีพหรือเป็นอาชีพของคุณได้ อาชีพปรับอาชีพแก้อาชีพไขต่างๆอาชีพที่ปรึกษาอาชีพอยู่เบื้องหลัง อาชีพรับเหมาก่อสร้างอาชีพอะไรอย่างเงี้ยได้เหมือนกันอาชีพค้าขายของสุขภาพอย่างเงี้ยก็ได้ นะบางท่านก็ขายของสุขภาพ ขาย ของบำรุงอะไรอย่างนั้นก็ว่ากันไป อันนี้ก็มีโอกาสที่ดีใครทำอาชีพเซลล์ช่วงนี้ มีโอกาสลูกค้าได้เข้ามาค่ะใครทำอาชีพเซลล์นะคะอาชีพการตลาดทั้งหลายแหละ โอเค การเงิน นะการเงิน อาจจะมีเหตุค่าใช้จ่ายไปบ้างพอสมควร ค่าใช้จ่ายที่ไปเกี่ยวข้องกับคนใกล้ตัวทั้งนั้นเลยนะคะค่าใช้จ่ายตรงนี้ มีเหตุค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็ บางทีก็อาจจะต้อง เขาเรียกว่าบางทีก็อาจจะระวังในเรื่องของอะไรที่มันเกิดขึ้นแบบปุบปับบ้างในเรื่องของการเงิน มาดูโชคกันค่ะ มีโชคอะไรบ้างไหม โอ้ดาวจันทร์สถิตภพอริแต่อย่างน้อยๆโชคตรงที่ว่าปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างมันเริ่มคลี่คลายปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างจบสิ้นมันเป็นการสิ้นสุดของปัญหา นะคะตรงนี้อ่ามันเป็นการสิ้นสุดของปัญหาค่ะ นะคะมันเป็นการสิ้นสุดของปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างและโชคบางทีคุณอาจจะมีโชคโชคอะไรบางสิ่งบางอย่างมาจากปัญหาได้หรือโชคตรงนี้อาจจะหมายถึง การได้อะไรมานะหรือบางท่าน ปิดการขายได้ บางท่านปิดจ็อบงานได้ได้โอกาสงานใหม่ๆอะไรอย่างนั้นก็ได้ด้วยนะคะ โอเคใครที่ต้องการไปไกลหรือใครทำธุรกิจที่ต้องไปติดต่อคู่ค้าคู่ธุรกิจคู่ค้าคู่หุ้นส่วนต่างถิ่นแดนไกลก็จะน่าจะมีโอกาสรวมไปจนถึงบางท่านอาจจะหมายถึงการมีใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาช่วยคุณได้ เพื่อนเก่าคนรู้จักเก่าๆเนี่ยเข้ามาส่งเสริมคุณก็ยังได้ นะคะ หรือลูกค้าเก่าๆก็ได้ ชาวพิจิกเองจริงๆแล้วมองว่า หลายๆท่านเลยช่วงนี้ อาจจะมีในเรื่องของการหมุนเงินนะ นะคะมีเงินช่องทางอื่นเข้ามาหมุนเวียนค่ะเป็นการหมุนเงินด้วยของคุณเอง นะคะหรือบางท่านจะได้ผู้ใหญ่เลยเข้ามาช่วยคุณในเรื่องของการเงินถ้าใครเป็นเด็ก ตรงนี้ด้วย แต่บางท่านก็จะมีปัญหากับผู้ใหญ่ได้เหมือนกัน ใครรอโชคเงินทางไกลจะมีโอกาสโชคเงินทางไกลการลงทุนเก็งกำไรอะไรของคุณก็ว่ากันไปคุณอาจจะเป็นนักเทรดหุ้นอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะเขาเรียกว่าเงินช่องทางอื่นเข้ามาหมุนเวียน อันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องดีใครสายมูเตลูบางทีอาจจะมีโชคเฉยเลยก็มี นะคะใครที่สายมูเตลู มีโอกาสมีโชคนะคะตรงนี้ด้วยนะ โอเค ระวังความทุกข์ใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือตรงนี้อาจจะหมายถึงใครที่อยากจะไปปรึกษาหารือพบแพทย์หรือคุณจะต้องการการเปลี่ยนแพทย์ได้หรือคุณอาจจะต้องมีเกณฑ์การตัดสินใจอยากจะทำอะไรกับตัวเองก็ได้ผ่าตัดผ่าสันผ่าเจาะได้ทั้งนั้น นะคะตรงนี้ด้วย ใครที่รอคอยผู้ใหญ่ช่วยอยู่เบื้องหลังอ่ะน่าจะมีข่าวดีแล้วนะใครที่รอคอยผู้ใหญ่ช่วยอยู่เบื้องหลังถ้าช่วยอยู่เบื้องหลังมันก็ไปเกี่ยวข้องกับการงานของคุณทั้งนั้นเลยอ่ะ นะคะ การทำอะไรค่าใช้จ่ายอย่าอย่าพยายามเกินตัว ไม่งั้นมันจะมีปัญหา ส่วนบางท่านก็พยายามปั๊มเงินเพราะเพื่อที่จะจบปัญหาภาระหนี้เก่า นะคะบางท่านเนี่ย ว้าวพิจิก เอ่อใครเดินทางเนี่ย ฮะ มีแนวโน้มการเดินทางนะคะ ใครเดินทาง มีเกณฑ์การเดินทางปุบปับก็มี แล้วก็ ใครที่มีปัญหาอะไรภายในครอบครัวบางทีคุณอาจจะอยากจะมามีบ้านเป็นของตัวเองก็ได้ ด้วยส่วนหนึ่งรวมไปจนถึงบางทีคุณอาจจะได้ยวดยานพาหนะด้วยเหมือนกัน นะคะตรงนี้เหมือนกันโอเคน่าจะประมาณนี้ค่ะการตัดจบกับปัญหาเก่าๆคือ หลักสำคัญเลยของคุณเองไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรเก่าๆนะคะหรือปัญหาอะไรที่มันเป็นมามันจะได้คลี่คลายด้วยเหมือนกัน ชาวพิจิกโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน บางท่านได้สร้างหนี้บางท่านต้องบางท่านจะได้เคลียร์หนี้หรือบางท่านปั๊มเงินเพื่อ จะรีบปิดหนี้ นะคะถ้าสร้างหนี้ก็มีแค่ ไม่กี่อย่างนะการสร้างหนี้ การสร้างหนี้ก็ยื่นสินเชื่อบ้านรถแค่นั้นเอง การลงทุนธุรกิจ คู่รักครอบครัว คู่รักครอบครัวการจัดการบริหารเวลานิดนึงนะคะ อะไรมันก็จะได้ไม่รีบเร่งไม่รีบร้อนกันเกินไปคู่รักครอบครัวใครรอคอยเงินอยู่ก็อาจจะมีโอกาสได้เงินบางท่านได้เงินเก่าๆบางท่านได้เงินปันผล ส่วนการเงินก็จะมีรายจ่ายกับคนใกล้ตัวหรือรายจ่ายไปเกี่ยวข้องกับการทำบ้านได้เหมือนกัน นะคะตรงนี้ หรือบางท่านจะมีในเรื่องการปรับปรุงปรับเปลี่ยนปรับขยายในเรื่องของแหล่งทำกิน ส่วนช่วงนี้หลายๆท่านจะมีโชค นะคะดาวจันทร์ดาวจันทร์มาจากภพสุภะด้วยบางท่านก็จะมีโชคได้เหมือนกันนะ นะคะโชคของคุณเองอ่ะ บางท่านรอคอยเงินอยู่อืมบางท่านมีโชคแบบ มาจาก เซนส์ common common sense ของตัวเองก็ยังได้นะคะตรงนี้ด้วยนะ โอเคตัวเองจะมีโชคแต่ตัวเองจะมีเหตุค่าใช้จ่ายกับคนใกล้ตัว ใครมี ลูกหนี้เก่า ก็น่าจะถึงเวลาที่คุณจะต้องรู้สึกว่าเฮ้ยคุณจะต้องทำอะไรแล้วเร่งสะสางเร่งเร่งติดต่อแล้วนะคะในเรื่องของลูกหนี้ด้วย ส่วน คู่รักครอบครัวคู่ไหน ใครอยากจะทำบ้านใหม่เนี่ยใครอยากจะย้ายที่ทำกินเนี่ย นะก็น่าจะมีโอกาสค่าใช้จ่ายอาจจะไปกับบริวารรอบด้านด้วยนะคะของคุณเอง ช่วงนี้ชั่วโมงทำเงินของชาวพิจิกนะเป็นชั่วโมงของการทำเงินรายได้การติดต่อการค้าเนี่ยมันเด่นอยู่แล้วมันดีอยู่แล้วนะคะตรงนี้แต่ต้องมีเหตุค่าใช้จ่ายการเงินปุบปับได้เหมือนกัน ของคุณอะ ส่วนใครคาดหวังงานก็จะมีโอกาสในเรื่องของงานแต่อย่าเลือกงานแต่ถ้าเลือกก็คงคิดว่าคงไม่น่าจะใช่ถ้าบางท่านได้เลือกนะคะบางท่านก็อยากจะมีทางเลือกใหม่บางท่านมีงานแหละแต่รู้สึกว่าไม่โอเคไม่ชอบอะไรอย่างนั้นก็ได้ด้วย ส่วน ช่วงนี้ใครจะจัดการในเรื่องเอกสารทรัพย์สินสินทรัพย์จะมีโอกาสได้จัดการเอกสารทรัพย์สินสินทรัพย์ค่ะ นะคะตรงนี้บางท่านได้จัดการกับเครือญาตินะในเรื่องของเอกสารทรัพย์สินสินทรัพย์แล้วก็บางท่านก็จะมีเกณฑ์การเดินทางด้วยนะคะการเดินทางการเดินทางไกลไกลจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งก็เรียกการเดินทาง ส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรัก อะไรที่ปกปิดปิดบังซ่อนเร้นระวังนิดนึงหรือคุณอาจจะรู้สึกว่าเขากลับไปคุยกับเพื่อนเก่าคนรู้จักเก่า ได้เหมือนกันนั่นคือปัญหามาแล้วการปกปิดการปิดบัง นะคะส่วนใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบว่าไม่ชัดเจนกันสักทีหนึ่งเลยความสัมพันธ์วนลูปเดิมรวมไปถึงความสัมพันธ์ห่างเหินความสัมพันธ์รักๆเลิกๆช่วงนี้มีสองกรณีกรณีแรกต้องใช้ความพยายามลองปรับจูนตัวเข้าใจกันดูความสัมพันธ์ก็จะกลับมากันแน่นแฟ้นได้เหมือนกันนะคะอันนี้คือกรณีแรกส่วนอีกหนึ่งกรณีก็อาจจะหมายถึงการที่ไม่อยากจะรับรู้ถึงปัญหาแล้ว นะคะความอึดอัดมันมาแล้วการอยากจะเปลี่ยนแปลงหรือคุณไปรับรู้ก็ได้ว่าเขาไปเริ่มต้นกับคนอื่นได้เหมือนกันสำหรับคนที่มีปัญหาความรัก ชาวโสด หรืออยู่ดีๆเขาไปเปิดตัวกับคนอื่นอย่างเงี้ย อ่านะคะบางท่านก็จะเป็นแบบนี้ด้วยนะ ส่วนชาวโสดค่ะ ชาวโสดมีรักเข้ามาค่ะใครมีคนเข้ามาจีบก่อนหน้านี้แล้วก็อาจจะได้เปิดตัวกันนะ นะคะได้เปิดตัวค่ะตรงนี้ส่วนบางท่านจะได้พบคนไกล พบคนไกลได้ นะคะอาจจะเป็นการคุยกันตอนนี้มันอาจจะยังไม่ชัดเจนก็ได้นะคะมันอาจจะเป็นลักกระปิดลักกระเปิดอยู่แต่บางท่านก็พยายามอยากจะเปิดตัวกันก็มีนะคะบางคู่นะบางบางคนที่เข้ามาจีบกันแล้วอ่ะคุณจีบเขาเขาจีบคุณแบบแบบนี้ได้หมดนะคะของชาวพิจิกส่วนบางท่านให้ระวังระมัดระวังความรักที่เขามีอะไรปกปิดปิดบังซ่อนเร้นกับคุณเขาที่มีเจ้าเข้าเจ้าของก็ได้เหมือนกันนะคะพอใหม่ลูกติดแม่ไม้ลูกติดอันนั้นไม่เป็นไรแต่บางทีอาจจะได้คนที่เขามีเจ้าเข้าเจ้าของก็ต้องควรระวังส่วนบางเคสจะมีในเรื่องของรักทางไกล ต่างถิ่นแดนไกลถ้าไม่ใช่รักทางไกลคุณอาจจะได้ทางเลือก คุณอาจจะมีทางเลือกหรือคุณยังไม่แน่ใจกับรักใหม่ทั้งทั้งที่บางท่านมีทั้งรักใหม่และรักเก่าเข้ามาให้คุณได้ตัดสินใจก็ได้ นะคะนอกนั้นก็คือรักทางไกลค่ะรักจากการเดินทาง ด้วยเหมือนกัน นะคะตรงนี้ด้วย โอเคแต่ระวังนิดเดียวเท่านั้นเองความรักที่แบบว่าคุณไปรับรู้อะ ว่าเขามีคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระวังตรงนั้นนะคะหรือบางทีคุณอาจจะยังไม่ค่อยจะปักใจเชื่อสักเท่าไหร่อย่างเงี้ยอ่ะก็ลองคบคบคุยคุยกันก่อน นะดูซิว่าเป็นยังไงในความสัมพันธ์อะไรแบบนั้นได้หมด ส่วนบางท่าน มีรักเหมือนกับ บางท่านมีรักเหมือนกับว่าพอมีเข้ามาแล้วเอ๊ะทำไม มันไม่ได้เป็นอย่างที่คิด นะคะเอาลงประมาณนั้นได้นะ นะบางท่านก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเลยค่ะ อยู่ดีๆก็อ้าวไปรับรู้ซะนี่ ว่าเขามีเงื่อนงำ นะคะตรงนี้ด้วย ส่วนในบางเคสต้องบอกก่อน บางเคสที่รักที่คุยกันมาก่อนหน้านี้ อาจจะมีการเปิดตัวนะบางเคสที่คุยกันนะ แต่ก็รู้สึกถึงพอเปิดตัวแล้วกลับกลายเป็นว่าเออบางทีก็อาจจะรู้สึกถึงความไม่มั่นใจตัวเขาหรือเปล่า อะไรแบบนี้ ความรักมีเข้ามาค่ะ นะมีเข้ามาด้วยความรักครั้งใหม่ กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวพิจิก แต่ให้ดูไว้ก่อนว่าเขามีเจ้าเข้าเจ้าของไหม นะคะส่วนใครที่คุยกันมาก่อนหน้านี้มีคนเข้ามาจีบคุณหรือคุณไปจีบเขาก่อนหน้านี้ มีโอกาสจะได้เปิดตัวกันนะนะคะในช่วงนี้นะโอเคน่าจะประมาณนี้ค่ะส่วนใครรอไกล ใครรอไกลใครรอรักไกล ก็น่าจะมีโอกาสด้วย นะใครรอรักไกล แล้วก็บางท่าน อยากจะบอกว่า บางทีจริตอารมณ์ของคุณน่ะ คุณอาจจะไปนึกถึงคนเก่าส่วนใครที่โสดไม่มีใครเลยอยู่ดีไป นึกถึงคนเก่าหรือถ้าไม่ได้นึกอยู่ดีคุณไปได้ข่าวข่าวคนเก่าเขาไปเปิดตัวกับรักใหม่ได้หมด มาดูบทสรุปค่ะ บทสรุปชาวพิจิกโอกาสงานสิ่งดีๆข่าวดีจะเกิดขึ้น งานที่เคยทำมาเพียรพยายามมาลงมือลงแรงทำมาผลประโยชน์ก็ต้องตอบรับกลับมาช่วงนี้ด้วยใครที่ไปติดต่อตกลงสัญญาว่าจ้างงานธุรกิจต่างถิ่นแดนไกลก็จะมีโอกาสที่ดีมากๆนะคะที่ดีมากๆงานที่ไปเกี่ยวข้องกับทางไกลทุกประเภทงานต่างประเทศทุกประเภทอย่างเงี้ย ส่วนใครที่อยากจะยื่นสินเชื่อ มันมีสองกรณีการปิดหนี้สินตัวเองบ้านรถและการไปยื่นสินเชื่อ นะคะบางท่านจะไปยื่นสินเชื่อนะ นะคะก็มีโอกาสได้ยื่นสินเชื่อด้วยนะคะ เพราะบางท่านก็อยากจะมีที่อยู่ใหม่ หรือจะมีที่อยู่ใหม่เพราะสาเหตุงานก็ได้ นะคะตรงนี้ ใครรอการใครรอข่าวดีจากผู้ใหญ่อันนี้จะได้ข่าวดีจากผู้ใหญ่ถ้าใครรอข่าวดีจากผู้ใหญ่ ในเรื่องของงานและในเรื่องของงานใครอยากจะเปิดร้านค้าร้านอะไรก็น่าจะมีสิทธิ์มีโอกาสได้เปิด ขอย้อนกลับมาในเรื่องของเครดิต ใครจะสร้างเครดิตใครจะสร้างหนี้ใครจะยื่นสินเชื่อมีโอกาสได้ยื่นสินเชื่อสำเร็จค่ะ นะคะตรงนี้ด้วยสุขภาพร่างกายระวังปัญหาคนใกล้ตัว นะคะหรือจะมีเหตุค่าใช้จ่ายสุขภาพร่างกายค่ะ ตรงนี้ด้วย นะคะมีการไปปรึกษาหารือพบแพทย์หรือจะตัดสินใจล่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าเอ๊ะคุณอยากอาจจะมีในเรื่องของการตัดสินใจทางเลือกรักษาทางเลือกได้ก็ตัดสินใจ นะคะตรงนี้นะใครจะไปศึกษาต่อมีโอกาสได้ศึกษาต่อนะ ตั้งตั้งใจมากๆเลยจะไปศึกษาต่อนะ ใครที่มีคนเข้ามาจีบแล้วก่อนหน้านี้โสดมีโอกาสได้เปิดตัว ได้มีโอกาสได้เปิดตัว ก็ ใครที่ยังไม่มี ความรู้สึกของคุณอาจจะรู้สึกถึงว่า บางทีคุณอาจจะไปนึกถึงเขาก็ได้นะ หรืออาจจะหมายถึงการตัดสินใจของคุณสักทีหนึ่งแล้ว นะคะว่าคุณจะต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้แล้ว นะคะอันนี้ส่วนหนึ่งด้วยแต่บางท่านก็อยู่ดีก็ไปนึกถึง ใครที่มีปัญหาความรักระวังความลับปกปิดไม่มิดค่ะช่วงนี้ด้วยก็น่าจะประมาณนี้ค่ะของชาวพิจิกนะคะช่วงนี้ช่วงจุดจันเพ็ญและจุดจันเพ็ญส่งส่งท้ายปีด้วยก็เหตุการณ์ก็จะเกิดขึ้นกับคุณนี่แหละสามวันเจ็ดวันสิบห้าวันบางท่านยาวหนึ่งเดือน นะบางท่านก็ยาวหนึ่งเดือน ก็ไว้ไปติดตามในคลิป อี พี อื่นกันนะคะชาวพิจิกก็แค่ระวังอย่างเดียวถ้าเรื่องของงานไม่น่าจะมีปัญหาปัญหาอะไรต่างๆนานามันเริ่มคลี่คลายมันเริ่มสิ้นสุดโอกาสความสุขโอกาสของความก้าวหน้าหรือโอกาสการได้งานมันก็ต้องเริ่มต้นขึ้นละนะคะตรงนี้แต่ถ้าปัญหาก็จะมองเน้นในเรื่องของปัญหาอะไรบางอย่างปัญหาเรื่องความรักปัญหาในเรื่องของบ้านปัญหาในเรื่องของเครดิต อะไรแบบนี้ นะคะขอให้ทุกท่าน โชคดีมีความสุขมีความสำเร็จมากๆนะคะไว้ไปติดตามใน อี พี ถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ